สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านพบกับผมมานาสตอรี่ อ้าววันนี้บรรยากาศครับมาดูกัน แดดร่มลมตกครับ นะวันนี้ก็ ครึ้มๆมาแต่ไกลนะ โน่นเห็นก้อนขี้เมฆแบบมาแต่ไกลเลย มาลุ้นกันว่าช่วงบ่ายฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ แต่วันนี้แอดมานา ทำตามคำสั่งพ่อนะฮะ เพราะว่ากำชับก่อนออกจากบ้านนะครับ บอกว่ารถเนี่ยละจะจอดตากแดดได้แล้ววะ ให้จอดไปในฮ่มแล้ววะหาฮ่มจอด ผมก็มองซ้ายมองขวาหาต้นไม้เนาะ ที่พอจะเป็นร่มเป็นเงาได้วันนี้นะครับ นะก็เลยเอามาจอดใต้ต้นกระบกนะ ต้นกระบกตรงนี้นะฮะ อ่ะ ก็ริมทางไม่เกะกะนะครับรถพอเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกได้อยู่ ถ้ามีรถผ่านนะครับ ก็เอารถมาจอดไว้นะครับ ใต้ต้นกระบอกให้พ่อแล้วเพราะว่ารถคันนี้ก็เป็นของพ่อนะฮะ ที่แอดมานายืมมาใช้นะระหว่างที่ยังไม่มีรถใช้นะครับ พ่อกำชับว่าเอารถจอดใต้ร่มนะอย่าจอดตากแดดนะครับ วันนี้ก็เอามาจอดไว้ให้พ่อแล้วนะฮะนี่ ใต้ต้นกระบอกครับ FC แต่ว่า วันนี้บรรยากาศก็จะนะกรึงครึ้มๆสลับแดดนะ แต่ว่าวันนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะตกไหมนะแต่ว่ารถ ขอไปแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยแดดก็ออกนะออกจ้าอยู่พอสมควรนะเพิ่งมาครึ้มตอนนี้เองนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับเอามาไว้จอดไว้ใต้ต้นกระบอกให้พ่อนะครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเถียงนาลุงพลว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคนยูทูบเบอร์เขาทำอะไรกันอยู่เนาะ หลังจากรถมาจอดไว้ตรงนี้แล้วนะครับ อ้าวครับ FC มีรถมาจอดอยู่ที่หน้าเถียงนาน้อยลุงพลครับใครมาเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ใครมานะครับ นะ รถคันมื้อวานหรือเปล่า อ๋อเป็น FC นะน่าจะเป็น FC นะครับ มาเยี่ยมมายามเนาะ อ๋อ FC นะครับ พอทราบข่าวก็ แวะมาทักทายแวะมาให้กำลังใจพวกเรานะครับ อ๋อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ครับผมมาได้ใส่เนาะ ครับผม
เจ้ามาแต่ทางไหนเมื่อกี้คือบ่เห็นเจ้า
รถไปจอดไปโฮมบักบก
โอ้เพิ่งมาบอก
ครับผมเพราะอยู่นี่แหละครับแต่ว่า พอกำชับไปว่าให้เอารถเนี่ยไปอย่าจอดกลางแจ้ง ผมก็เลยเอาไปจอดไปตรงใต้โฮมบักบก
อย่ามาตายสีวะ
รถยืมพ่อใส่ครับ
โอ้พ่อ
เพิ่นกำชับไปว่าอย่าจอดตากแดดนั่นล่ะเพิ่นว่า
แล้วอย่ามันตายสี
ฮะผมก็เลยพุ่นละเอาไปต้มหาโฮมหาเงาทั้งพุ่นละ เอาไปจอดไปใต้โฮมครับ มาแต่ทางไหนครับเนี่ย
อันอยู่ว่านอนนี่แหละค่ะ
อ๋ออยู่วานอนบ่ไกลตัวล่ะ
บ่ค่ะใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ
เอ อ ครับผมมาเยี่ยมมายามทุ่งนาลุงพลเนาะครับ
ค่ะมาเยี่ยมมายามมาส่องเบิ่ง
โอ้ ครับน้ำในน้ำดื่มมาเนาะโอ้เอา
อันได้แล้วค่ะนี่ขอบคุณเลยนะมาก็ได้กินอุดมสมบูรณ์อยู่ดอกค่ะมาได้กินน้ำกินในอยู่
โอ้เอา ครับผม ครับ
บ่ค่อยแห้งดอกค่ะมาอยู่นี่น่ะนะผู้ใดมาก็เฮ็ดแต่แจกแต่น้ำค่ะ แล้วก็บักม่วงก็มีอยู่ค่ะบ่กล้าไปกินของเพิ่น
เอายาก็เนี่ยครับ
เว้าเล่นซื่อๆเด้อ
โอ้ยบ่ต้องง้อเล่นครับอาหารการกินพอได้อยู่ครับผม
บ่เว้าเล่นซื่อๆอิ่มมาแล้ว
นะฮะ ครับผมนี่แหละ
อิ่มมาแล้ว
ต้อนรับครับสู่ดีใจมาให้กำลังใจพวกเฮาเนาะ
ค่ะนั่นแหละ ใครเนี่ยมาเบิ่งพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคน ดูกระโดดไปช่องนั้นแต่ว่ากดไลค์ให้บ่เป็นแหมกดอันไหนบ่เป็นกดอันเนี้ย Subscribe ยังให้บ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
อ๋อครับผม
แต่เบิ่งเฮาก็ได้อยู่ว่าเบิ่งก็ได้อยู่บ่
ได้อยู่ครับ
คือไปแต่เบิ่งซื่อๆน่ะก็คือไปกดบ่เป็น
ครับผมแต่อย่าข้ามโฆษณา <laughs> นะเออเปิดเออบ่ข้ามโฆษณาได้ครับผมยูทูบเบอร์ก็มีรายได้ครับผม
แต่ บ่ข้ามจ้ะ ได้เบิ่งนั่นได้ จ้ะกะซอยนั่นล่ะกะซอยให้
ครับผม ก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้ก็ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ อย่าข้ามโฆษณาว่ะติต้อง
แม่
ฮะ
โฆษณาด้วย
ครับผม
เบิ่งหมดทุกช่องหั่นล่ะ แม่นพี่มานาบ่แอดมานาบ่ที่ว่ามาแล้วมาลงอันมาไปอันกุดละไอ้หยังก็โรงเรียนกุดละคำนั่น
อ๋อ อ๋อครับ
แม่นบ่เห็นคลิปนั่นล่ะ
แม่นแม่น อ๋อเห็นใช่มันบ่ครับ
ก็เลยบอกน้องเบิ่งคลิปแม่นมันโรงเรียนใดกันแน่นี่น่ะเพราะว่าเลยโรงเรียนนั้นมาเลยโรงเรียนอันกุดละคำมันนิดนึงว่าซั่น
ครับ มื้อนั้นน่ะผมอะ บ่รู้เนาะ
บ่ฮู้แต่เขาก็ต้องบ่ฮู้มาเนี่ยก็บ่ฮู้คือกันแล้วนี่ก็ได้ถามก็มีแต่บ่รู้เรื่องถามคนอยู่กลางทางก็ได้
เดาๆมาสิ
โอ้ครับ
แต่ว่าสิกลับแล้วมาเจอเคซี่บาดนี่
อ๋อเจอเคซี่เพิ่น
เจซี่ละพามาบัด
เราพามา
เคซี่พามาอ๋อครับผม
ว่าสิกลับแล้วว่าอ๋อ YouTube เพิ่นสิบอกมาหากินข้าวกินน้ำมื้อนึงเห็นเพิ่นนึงถือกล้องเพิ่นอันไลฟ์สดอยู่ เจอแล้วก็ได้มาฮอดนี่แหละ
อ๋อครับผมเอา
เป็นจังบุญอยู่ดอก
ครับใครอยู่ครับใครกว่าผมอยู่
มายังอยู่บน
มื้อนั้นเนี่ยผมออกจากกกอก9โมง
จ้ะ
มาถึงอยู่นี่บ่าย3บ่าย3 ครึ่ง
อยู่ไปลงทางบ่
ครับวนไปวนมาอยู่ครับ
จักมันเป็นทางเลยก็บ่เคยมาจักเทื่อได้อยู่ใกล้ๆก็บ่เคยมาจักเทื่อ
ไป พ้อตาซานอยู่วังเยี่ยมนะตาซานว่าเอาพุ่นละพุ่นละ
โอ้ เห็นอยู่
นำ เอ็มเด้อไปพุ่นละนำเอ็มเด้อไปพุ่นละเพิ่นว่านำ
เห็นอยู่
กันไปโลดบอกทางเอ็มเด้อแล้วไปว่า เอ็มเด้อก็พาวนไปวนมาวนไปวนมาเฮ้อเอาได้วะ หาจั่งใด
เอ็มเด้อคนมานอนแล้วยังบ่ฮู้กันละค่ำเนาะแม่นบ่หรือเราไปใหญ่หม้องอื่นบ่เราเกิดอยู่หั่นเราไปใหญ่หม้องอื่นบ่ฮะ
ฮะ ไปย้ายหม้องอื่นบ่
แม่นบ่เพราะว่าเราเป็นคนมานอนแม่นเราน่าจะรู้นะเราอาจจะไปโตที่อื่นอย่างนี้นะ
ฮะ
ฮะอันนั้นจ้าแม่นอยู่เห็นแล้วมาหาแม่เรา
ครับ อันนั้นล่ะครับก็นี่นะบรรยากาศเนาะก็จั่งใดก็ เบิ่งไปครับก็ฝากเนี่ยฝากตัวได้มาอยู่ใหม่นะครับมองนี่มองไม่นี่ก็ได้
ค่ะ เอา
ฝากเป็น
น้ำอยู่ได้ละหมองเป็นตาอยู่อยู่
เป็นตะยูอยู่เนาะ
บ่คือสิบ่วุ่นวายดอกว่าแค่นี้
ครับ
คือซ่องสิบ่วุ่นวายดอกเนาะ
ครับแต่นี่นะฮะก็มีชาวบอกชาวบ้านเพิ่นก็ออกมาเล่นน้ำอยู่
จะเห็นอยู่เพิ่นผ่านมาเพิ่นก็ทักทายปราศรัยมัน
ฮะ ครับ
ลองมาแลเบิ่งอยู่
ครับ
เอาก็เป็นอุ่นใจน้ำน่ะ
ครับผมแม่นอยู่
คือกันดีก็สร้างกัน
ครับกระสันขอตัวไปถ่ายเบิ่งเพิ่นกันเด้อขอบคุณอะไรครับผม
จ้า เนาะ
ครับผม เอ้ารถไผน้อยเนาะมานี่
บ่ร้านเจ้าน่ะเดี๋ยวข่อยจะไปอุดหนุนหมูอยู่พ่ออยู่นี่
เอ้ารถผู้ใดครับลุงฝืน
มีเบิดตับไตใส่พุงบักไข่ลังเกียงกีแล้วข่อยหลาย
สกูตเตอร์ผู้ใดดิ
นี่
อ๋อนี่บ่นี่บ่เจ้าของเพิ่น
085 744 9957ยุกุลคำนี่อยู่ซีแยกนี่
โอ้กุลเลียค่ำ
แม่นครับยุกุลคำวัดตะบนนี่ไผบ่รู้จักข่อย
สั่งหลายปานใดทั้งที่มาส่งให้หม่องนี่
โอ้ยแต่ว่าตะพดอยู่นี่ข่อยก็มาแล้วล่ะ
เจ้ามาส่งหยังมื้อดิเจ้ามาส่งหยังเจ้าขายหยังอยู่
มากายมาซื่อ
โอ้
อยากมารู้ว่าเรามาอยู่นี่เขาว่าหั่นนะ
โอ้
นครเนี่ยอำเภอวานอนนิวาส
แม่นครับ
ขี่สกูตเตอร์คันนี้มาจาก
แม่นบ่ไกล
จำปาดง
ข่อยเนี่ย3-4 โลนี่
โอ้
ครับแม่นครับอยู่กุลคำ
สังเกตดูครับ
วานอนนิวาสนี่แหละจะ
คนในหมู่บ้านเขาไม่ขี่มอเตอร์ไซค์นะเขาจะขี่สกูตเตอร์
แม่นครับ
อย่างมื้อเที่ยงเนี่ยสั่งก๋วยเตี๋ยวเขาก็ขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้ามาส่ง
แม่นครับ
โอ้
รู้ไหมว่าพี่มนาว่ามันเท่าไหร่อันเนี้ย
ตัวนี้ผมซื้ออยู่ประมาณ50,000
50,000
50,000ป้าโท
คล้ายรถผมนั่นแหละ
เอามาอีกคันนึงเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวมือในขอสิขี่มาให้
มือไหน
ตัวไหน
ฮะ
ไปหามอเตอร์ไซค์มือ20,000กว่า
เดี๋ยวมือแรงนี่ข่อยก็มาอีก
แรงสำไหน
แรงๆเลยจัก4-5 โมงแรงเนี่ยข่อยฮู้ว่าแต่ฝนอยู่นี่แล้ว
โอ้ ฮะ
ข่อยเห็นตัวเป็นเลยนี่
แรงๆบ่
ได้ครับ
แรงๆให้ซื้อหมูจัก200มาส่งอยู่บ่
มาเดี๋ยวข่อยมา
ว่าได้เสียเที่ยวแล้วเจ้า
ซื้อใส่หมูกับหยังย่างแซ่บ
ฮะอะไรอย่างแซ่บบ่
โอ้แสดงว่าแต่พ้นละสินอนนี่บ่
อัน
ไปครับ
หูย่างแซ่บ
เพิ่นไปนอนอยู่บ้าน
ใส่หมูกับหูเนาะ
เออ
200
ข้อกับย่างแซ่บข้อหมู
เยี่ยม
เสือภาษาเนี่ยนะ
อ้าวครับ FC ก็มาเนาะนะทางนู้นก็มีนะครับมาจากวานอน อันนี้เพิ่นมาจากจำปาดงครับผมขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับฝากเป็นกำลังใจกันครับสวัสดีครับผม